เกมแรกฤดูกาลแล้วก็3แต้มฤดูกาลนี้ใหม่ของตัวเองแล้วทำยิงประตูได้อีกซ้ายยังใช้การได้อยู่เหมือนเดิม
So how's your first game today and also your deadly left foot that you also scored again?
I feel very happy the performance of the team. And I should score more today, but congratulations for everyone.
ก็ดีใจกับผลชัยชนะแล้วก็การเล่นเป็นทีมของทีมในวันนี้นะครับ แล้วก็จริงๆ คิดว่าตัวเองควรทำได้มากกว่านี้ได้มากกว่า 1 ประตู แต่ก็ยินดีกับทุกคนด้วยครับ
แบบนี้คุณดูปราดเปรียวแล้วก็ร่างกายดีมากๆช่วงพักฤดูกาลไปทำอะไรมา
For this match you look so fast and with your pace. What did you do during the preseason and off season?
Oh, I really work hard still. Still, our fitness improve a lot also. So I doing my extra work. So I just want to grow up and as a player, as a man, and that's it.
ก็ยังคงทำงานหนักอยู่ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดฤดูกาลหรือว่าช่วง pre-season นะครับ ก็ยังมีได้มีการไปฝึกซ้อมเพิ่มเติมแล้วก็ทางทีมฟิตเนสก็ค่อนข้างดีด้วยครับ
เป้าหมายของตัวเองแล้วก็กับทีมในปีนี้คาดหวังอะไรบ้างครับ
So this season for your main target and the team's target?
Always to be the champion. For sure is our target, and I hope we continue play good, defend good, and will be a great season for us.
เป้าหมายแน่นอนก็ต้องเป็นแชมป์ให้ได้นะครับ ก็หวังว่าทีมจะรักษาฟอร์มต่อเนื่องให้ได้ดีนะครับว่าเล่นกันด้วยดีช่วยกันรุกช่วยกันรับนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากอะไรแฟนๆหน่อยฤดูกาลใหม่เริ่มแล้ว
To the fans, because now the new season has already started.
Just don't give up of us. Keep pushing, keep believing us, and let's do together.
ก็อยากให้คอยเชื่อมั่นในทีมพวกเรานะครับ แล้วก็อย่ายอมแพ้กับในทีมของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะชนะไปด้วยกันครับ
ขอบคุณมากครับ Thank you very much.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Thank you.